สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอน วิธีเปลี่ยนเสียงเปิดคอม และวิธีเปลี่ยนเสียงปิดคอม บน Windows XP หนึ่ง คลิกที่ Start สอง คลิกเลือก Setting สาม เลือกที่ Control Panel สี่ จะมีหน้าต่างของ Control Panel ขึ้นมา ให้เลือกไปที่ Sound Speed and Audio Devices ห้า คลิกเลือก Sound and Audio Devices แล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราปรับเสียง คลิกที่ Sound แล้วไปดูตรงที่ให้เราปรับเสียงต่างๆ แล้วหาคำว่า Start Windows เมื่อหาเจอแล้ว คลิกเลือก แล้วคลิกเลือก Browse แล้วก็หาไฟล์เสียงหรือเพลงของท่านที่ต้องการ แต่ไฟล์เพลงหรือเสียงนั้นต้องเป็นไฟล์เว็บเท่านั้น แล้วคลิก Apply แล้วคลิกโอเค